เอาล่ะครับผมเพื่อนๆนะสรุปวันนี้นะฮะ ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมนะนี่ สามอันติดตัวหนึ่งนะฮะเพื่อนๆเนี่ยเห็นยังตัวใหญ่นะครับผมนะ ก็เกือบโลนะเพื่อนๆนะฮะโอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผมหาปูหาปลามาทำกินนะครับผมนะเพื่อนๆนะ สวัสดีตอนเช้านะครับผมนะดูดียังไม่สว่างเลยนะครับผมเพื่อนๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะวันนี้พาเพื่อนๆมากู้กับดักหนูนะครับผมนะเพื่อนๆนะ ก็ไม่รู้ว่าจะติดสักกี่ตัวนะครับผมนะมาดาไว้สามอันนะฮะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับผมนะเพื่อนๆนะไปเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะครับผมนะ โอเคเพื่อนๆมาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ กับอันที่หนึ่งนะครับผมนะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะฮะ นะเพื่อนๆนะ โอ้เรียบร้อยเพื่อนๆอันที่หนึ่งนะฮะดูดิ นี่นะมาด่าไว้สามอันนะฮะดู นี่นะครับผมเพื่อนๆนะ นี่เห็นยัง ตัวใหญ่นะฮะเพื่อนๆนะ ก็แค่สามอันนะฮะก็ อันที่หนึ่งตีไปแล้วนะครับผมนะตัวใหญ่นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันที่สองกันเลยนะครับผมโอเคตอนเนี้ยอันที่สองนะครับผมนะมาดู โอ้ยไม่ติดนะอันที่สองนะครับผมนะเนี่ยเพื่อนๆเห็นยัง ใช้เหยื่อหอยเชอรี่นะครับผมนะไม่ติดนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเพื่อนๆเราจะมาลุ้นอันสุดท้ายกันนะครับผมนะ โอ้ย เช้านี้ก็หมอกลงนะครับผมนะเพื่อนๆนะ อากาศก็เย็นเย็นนะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นอันสุดท้ายกันเลยนะครับผมนะเพื่อนๆนะ นะ อันสุดท้ายนะครับผมโอ้ย ดู ไม่ติดเลยนะฮะเพื่อนๆนะ เนี่ยเห็นยัง ใช้เหยื่อหอยเชอรี่นะครับผมนะเพื่อนๆนะ ก็เดี๋ยวขอเก็บกับดักแป๊บหนึ่งนะฮะแค่สามอันนะฮะติดตัวหนึ่งครับผมเพื่อนๆนะสรุปวันนี้นะฮะ
เอาละครับ
ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมนะนี่ สามอันติดตัวหนึ่งนะฮะเพื่อนๆเนี่ยเห็นยังตัวใหญ่นะครับผมนะ ก็เกือบโลนะเพื่อนๆนะฮะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมนะเพื่อนๆนะเพื่อทำคลิปคลิปต่อไปนะครับผมนะฮะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะ อาจารย์เสสามปั้น YouTube ด้วยนะครับผมนะ ที่ช่วยขอเรียกว่าอะไรนะช่วยส่งเสริมหรือช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอมานะครับผมนะเพื่อนๆนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะคลิปนี้ก็สามอันได้แค่ตัวเดียวนะครับผมนะ ก็เป็นอันว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมนะช่วงนี้ก็ อะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ลงตัวอยู่นะครับผมนะฮะเพื่อนๆนะ ดูดิ เจ็บโมงเช้าแล้วนะครับผมนะตอนนี้เจ็บโมงแล้วนะครับผมนะยังไม่สว่างเลยนะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะเพื่อนๆนะถ้า ผมพูดไทยไม่ชัดหรือผมเขียนซับไตเติลผิดไปบ้างนะครับผมนะเพราะว่าภาษาที่ผมใช้นะมันไม่มีตัวสะกดนะครับผมนะเพื่อนๆนะ เข้าใจเนาะ ก็เราก็จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเสมอนะฮะโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะฮะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณครับผม